Unit 2บทที่2 Unit 2บทที่2 What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Where are people in the picture? ประชาชนในรูปภาพอยู่ที่ไหน What time is it? เวลาเท่าไหร่ how many people are looking at the time table ประชาชนจำนวนเท่าไรกำลังดูตารางเวลา A woman is reading a newspaper ผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ Where is she from เธอมาจากที่ไหน Is there a bus in the picture มีรถบัสอยู่ในรูปภาพใช่ไหม Japanese ชาวญ,ญี่ปุ่น Canadian ชาวแคนาดา French ชาวฝรั่งเศส American ชาวอเมริกา Chinese ชาวจีน S Australia, s o u a s t r i a Country, ประเทศ Nationality, เชื้อชาติ Subject, วิชา Science, วิทยาศาสตร์ English, ภาษาอังกฤษ Thai, ภาษาไทย Math, คณิตศาสตร์ Art, ศิลปะ Music, ดนตรี History, ประวัติศาสตร์ Geographic, ภ um ูมิศาสตร์ Jennifer, East, from, the, United, States, of, America เจนิเฟอร์มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา She is a m e r i c a เธอเป็นชาวอเมริกา s a n d ้าอีทฟอร์มแคนาดาเซนดมาจากประเทศแคนาดา She is Canadian เธอเป็นชาวแคนาดาอิกโกอีทฟอร์มเจแปนอมาจากประเทศญี่ปุ่น She is Japanese เธอเป็นชาวญี่ปุ่น Andre is from France Andre มาจากประเทศฝรั่งเศส He is French เขาเป็นชาวฝรั่งเศส My is from Australia My มาจากประเทศออสเตรเลีย He's i Australia เขาเป็นชาวออสเตรเลีย She's from China h e n g มาจากประเทศจีน He is Chinese เขาเป็นชาวจีน What is his nationality? เขาผู้ชายมีชาติอะไร He is American ขาเป็นชาวอเมริกา What is her nationality? เธอผู้หญิงมีชาติอะไร She's i Japanese เธอเป็นชาวญี่ปุ่น this is a Japanese flag นี่คือธงชาติชาวญี่ปุ่น it is white มันเป็นสีขาว it has got a red circle in the c e n t e r มันมีวงกลมสีแดงอยู่ตรงกลาง the Canadian flag is red and white ธงชาติชาวแคนาดาสีแดงและสีขาว there is a red maple leaf in the c e n t e r มีใบเมเปิลสีแดงอยู่ตรงกลางหนึ่งใบ this is an American flag นี่คือธงชาติชาอเมริกา it has got three red and white stripes มันมีแถบสีแดงและสีขาวจำนวนสิบสามแถบ it has f i t stars in a blue square มันมีดาวห้ดวงในตารางสีนเำเงินอีกด้วย the s h i n e s e flag is red ธงชาติชาวจีนสีแดง it has got a big star and four smaller stars on it มันมีดาวดวงใหญ่หนึ่งดวงและดาวดวงเล็กสี่ดวงบนธงชาติเนมชื่อวอชีลุกไลท์เธอมีลักษณะแบบใด Favorite Subject วิชาที่ชอบวิชาที่ปวดปานเฟเวอริตฟ o ้ดอาหารที่ชอบอาหารที่ปวดปานเฟเวอริตสปอร์กีฬาที่ชอบกีฬาที่ปวดปานพไพรนักบินแท,ท็กซี่ดร r เคนขับแท็กซี่ช็อปแ s สเซสเซน ู้ช่วยร้านขายของ reporter ผู้สื่อข่าวฟุตบอลเพลเยอร์นักฟุตบอล police officer ตำรวจฮอลทิสต์โรงพยาบาล Airport, สนามบินร้านค้า TV station สถานีโทรทัศน์ police station สถานีตำรวจ School, โรงเรียน i, รถแท็กซี่ a t d o e s he ดูเขาทำอาชีพอะไร He is a pilot เขาเป็นนักบิน What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a reporter. เธอเป็นผู้สื่อข่าว May I ask you some question? ฉันต้องการถามคุณสักคำถามได้ไหม Yes, of course. ได้เลยแน่นอน Where does your mother work? แม่ของคุณทำงานอยู่ที่ไหน She works at a TV station. เธอทำงานที่สถานีโทรทัศน์ What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She's a reporter. เธอเป็นผู้สื่อข่าว Who's that? นั่นคือใคร That's Mike. นั่นคือไม้ What does he do? เขาทำอาชีพอะไร He's a football player. เขาเป็นนักฟุตบอล What is nationality? เขามีเชื้อชาติอะไร He's m He's Australia. เขาเป็นชาวออสเตรเลีย Where she from? เธอมาจากที่ไหน She from Australia. เธอมาจากประเทศออสเตรเลีย What does she do? เธอทำอาชีพอะไร she is a doctor เธอเป็นคุณหมอ w h a t d o e s Maria mother do แม่ของมาเรียทำอาชีพอะไร she is a shop assistant เธอเป็นผู้ช่วยร้านขายของ w h a t d o e s Maria father do พ่อของมาเรียทำอาชีพอะไร he is a police officer เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ I interview and talk to people ฉันสัมภาษณ์และพูดกับผู้คน I sometimes write news t o r y มาครั้งฉันเขียนข่าวต่างๆ I work at a TV station ฉันทำงานที่สถานีโทรทัศน์ What am I ฉันเป็นอะไร You are a reporter คุณคือผู้สื่อข่าว t h a t right ถูกต้องแล้ว